ดูแมวอยากเล่นดูดูแมวอยากเล่นนี่ เขานั่งทำการบ้านอยู่เอาปากกาเขามาเล่นเนี่ย ดูดูมันเล่น อากัดไปเลยให้กัดไปเลยอ่ะเล่นไปเลยเอา ปิวแล้ว โอ้ลงไปเก็บเลย ทำของเขาตกอ่ะ นี่เนี่ย ไอ้ดื้อ เห็นหน้าไหม นี่ดูหน้าเด็กดื้อ สวยเนาะแต่ดื้อมากเลย ไหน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 เจ้าเจ้าแท่งใหม่ดูเขาเจ้าแท่งใหม่
คุยยังชั่วอะไรเหรอฮะ
ทำเป็นเลย
ถ้าฮึกกระดกก็ฮึกกระดกไปก็ได้
ดูหน้า สวย แต่ดื้อแล้วเขาก็นอน
ไม่ทำเองอ่ะ
แล้วดูตรงบริเวณที่เขานอนดิ โอ้โห ทับเต็มเต็มจะเขียนยังไงครับเนี่ย โอ้ยเสีย ลุกหน่อยดิ ลุก ไม่ได้เล่นบอกให้ลุก อืมจะเล่นใช่ไหมจะเล่นใช่ไหม จะเล่นนะจะเล่นนะจะเล่นนะกระพุ้งดิกระพุ้ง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  มันเขี้ยว ไอ้ฟู นี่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 กระพุ้งกระพุ้งกระกระ เอาเหรอ เอาเหรอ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  ตาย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  ดูผ่านผ่านผ่านใหญ่โต
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ต้องรับผิดชอบสูงมากเลยสินะ
คนทำล้มก็คง ความรู้สึกแบบตอนพัดหลุมสิบแปดที่ไม่อนุญาตให้พลาดเด็ดขาด ต้องไหวสิครับ
ทำโตะอีกแล้ว เละเลยโต๊ะคราวนี้เละเลยเละเละเลย
ขอถามหน่อยนะครับมีคนที่ถนัดพัดลูกสุดท้ายหรือเปล่า
ไปแล้วไปจัดการมันก่อนไม่ไหวแล้ว